สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ เปิดมูลค่าเบนจามินเจมส์เดวิดพุ่งต่อเนื่องหลังย้ายซบอุทัยธานีนะฮะ เบนจามินเดวิดนะครับแนวรุกทีมชาติไทยในวัย 24 ปี กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งนะฮะหลังย้ายมาร่วมทัพอุทัยธานี FC บนศึกไทยลีก ล่าสุดมูลค่าทางการตลาดเบนจามินเดวิดพุ่งสูงแตะ 11.3 ล้านบาท หรือราว 300,000 ยูโร ตามการประเมินล่าสุดจากเว็บไซต์ Transfer Market Web นะครับ โดยล่าสุดนะครับเบนจามินเจมส์เดวิดเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับฟูลแลม ในทีมเยาวชนก่อนย้ายไปอยู่กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดในปี 2022 ถูกประเมินมูลค่าอยู่ที่ 4.7 ล้านบาท หรือราว 125,000 ยูโร จากนั้นก็ได้ย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยกับการท่าเรือ FC และสามารถขยับมูลค่าของตัวเองขึ้นไปอยู่ที่ 6.5 ล้านบาท หรือ 150,000 ยูโร ในปีเดียวกัน แต่เส้นทางอาชีพกลับไม่ราบรื่นนัก เมื่อย้ายไปสู่ชลบุรี FC ในปี 2023 มูลค่าของเขาก็ลดลงเหลือเพียง 3.7 ล้านบาท หรือ 100,000 ยูโร อย่างไรก็ตามการย้ายมาสู่อุทัยธานีกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเบนจามินเดวิด โดยเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในบทบาทกองกลางตัวรุกทำให้มูลค่าทางการตลาดพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนล่าสุดขยับแตะ 11.3 ล้านบาท หรือ 300,000 ยูโร กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีมูลค่าเติบโตเร็วที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมานะฮะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ แล้วก็เป็นตัวหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยนะครับ เล่นดีวิสัยทัศน์เยี่ยม หมอประวัติ เผยเริ่มไม่สนุกหลังม้าเหล็กขึ้นลีกสูงสุดมา2 เดือน นายใหญ่ทัพม้าเหล็กเผยตนเริ่มไม่สนุกแล้วหลังโดนสารพัดดราม่าตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาลีกสูงสุด นายแพทย์ประวัติกิจกรรมกุลนิต ท่านประธานสโมสรพลังการ FC โพสต์ระบายหลังทีมทำลุยสู้ศึก BYD Sea Lion 6 ลีก 1 2025-26 มาได้ 2 เดือนกว่า โดยหมอประวัติได้เปิดเผยว่าตอนอยู่ไทยลีก 2 สนุกมาก แฟนบอลตั้งแต่ 700-800 คนมีความสุขดี แพ้ก็ให้กำลังใจกัน ชนะก็ดีใจกัน แล้วเราทำให้หลายอย่างที่ไม่มีใครทำ ซื้อตั๋วแถมเสื้อก็ทำมาแล้ว เปิดให้ชมฟรีก็ทำมาแล้ว ให้รถบัส10 คันก็มีมาแล้ว เอากลุ่มแฟนบอลที่ไม่ถูกกัน 3-4 กวนมาเลี้ยงข้าวกันก็ทำมาแล้ว อย่าว่าละให้10 ครั้ง ก็จะด่า1 ครั้งที่ไม่ให้ขึ้นไทยลีกมา2 เดือนกว่าเริ่มไม่สนุกดราม่าเยอะเกิน เขาเอาเราไปดราม่าบ้าง เราดราม่ากันเองบ้าง เพจข่าวก็ปั่นกันมัน จริงบ้างไม่จริงบ้าง จั่วหัวให้คนเข้ามาเข้าใจผิด เริ่มเบื่อเริ่มเซ็ง แต่ยังไงก็ยังสู้นะ ใครพร้อมสู้ไปด้วยกันก็เดินตามกันมาไปด้วยกัน ครอบครัวมันใหญ่ขึ้น และเวลาจะจัดสรรผู้คนเอง ปล.1 วันนี้ไปให้กำลังใจเด็กๆยู21 ปีถ้าเราไม่ทำเด็กๆเราจะมีเวทีให้เล่นได้ยังไง มีแต่ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นปล.2 วันนี้พบผู้ต้องสงสัยตัดสายไฟแล้วภาพชัดชายมีหนวดอายุ 25-35 ปีมากับลูกในวัย 3-4 ขวบถ้าจับพ่อได้ก็สงสารเด็กอีกเฮ้อมีแต่เรื่องน่าปวดหัว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของพลังการ FC จะเปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาสด้า FC ในวันที่ 14 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงณสนามกลีบบัวสเตเดียมนะครับ กัปตันมาเลเซียเปิดใจทำไมทีมชาติไทยอยู่ 23 ปีทิ้งห่างพวกเรา กัปตันเสือเหลืองนะครับยอมรับว่าทีมชาติไทยอยู่ 23 ปียังทิ้งห่างหลังพ่ายตกรอบคัดเลือกเอเชีย หลังจากทีมชาติมาเลเซียอยู่ 23 ปีพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทย 2-1 และต้องจอดป้ายในศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2006 รอบคัดเลือก อับไบดุลเลาะห์ซัมซุนซาซิลีกัปตันทีมชาติมาเลเซียชุดU23 ปีเปิดใจถึงความรู้สึกและมุมมองที่สะท้อนถึงช่องว่างระหว่างสองชาติอาเซียนที่เคยสูสีกันในอดีต กัปตันในวัย 23 ปีกล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่าแม้ทีมจะทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถคว้าผลลัพธ์และผลการแข่งขันที่ต้องการได้ แม้แต่จะหาคำพูดมาอธิบายก็ยังยากเพราะเราทุ่มเททุกอย่างลงไปแล้วก็ยังทำไม่ได้มันเจ็บปวดมากเพราะเรารู้สึกว่าเราเล่นได้ดีทำตามเทคนิคของโค้ชแต่สุดท้ายถ้าไม่ได้ผลการแข่งขันมันก็ไม่มีความหมายอะไรเลย เขายอมรับว่าความแตกต่างชัดเจนอยู่ที่คุณภาพนักเตะและโอกาสในระดับสโมสรโดยนักเตะไทยหลายคนมีโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่และมีมูลค่าสูงขณะที่ผู้เล่นมาเลเซียจำนวนมากรวมถึงตัวเขาเองแทบไม่มีโอกาสลงเล่นกับสโมสรเลยทำให้มีขุมกำลังจำกัดและโค้ชไม่สามารถเลือกใช้งานนักเตะได้มากนัก การสะบัดบอลการจ่ายบอลสุดท้ายเราวิ่งสู้ได้แต่เมื่อถึงหน้าปากประตูเรายังลังเลกัปตันเสือเหลืองกล่าวพร้อมย้ำว่ารายละเอียดเล็กน้อยสามารถตัดสินผลการแข่งขันได้เสมอ แม้จะผิดหวังกับผลลัพธ์แต่ อุบัยดุลเลาะห์ยืนยันว่าทีมมาเลเซียไม่ได้ตามหลังไทยมากนักและยังเชื่อว่ามีศักยภาพมากพอที่จะพลิกสถานการณ์ในอนาคตได้ ทางนี้ก็ปกป้องกุนซือนาฟูซีซาอินโดยยืนยันว่าทีมงานและนักเตะทุกคนพยายามอย่างเต็มที่แล้ว เสียงสะท้อนจากกัปตันมาเลเซียครั้งนี้นะครับไม่เพียงบ่งบอกถึงความผิดหวังในสนามแต่ยังสะท้อนถึงโจทย์สำคัญของฟุตบอลมาเลเซียว่าจะก้าวข้ามกำแพงทีมชาติไทยได้อย่างไรนะฮะ เราไปท้ายกันที่ซิดนีย์ปล่อยยืมอารอนเกิด กองหลังลูกครึ่งไทยออสซี่ซบพลังการ ดิวสำคัญ ซิดนีย์ FC นะครับแถลงการปล่อยยืมอารอนเกิด เซนเตอร์ฮาล์ฟเชื้อสายไทยในวัย 23 ปี เจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตรให้กับพลังการ FC ทีมน้องใหม่ไทยลีก 2025-26 ร่วมทัพ 1 ฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับ ความเคลื่อนไหวในตลาดการซื้อขายนักเตะไทยลีกยังคงคึกคักนะครับล่าสุดซิดนีย์ FC สโมสรดังในศึกเอลีกหรือลีกออสเตรเลียแถลงการผ่านเว็บไซต์ของสโมสรอย่างเป็นทางการว่ายืนยันปล่อยตัวอารอนเกิด กองหลังลูกครึ่งออสเตรเลีย เชื้อสายไทยให้ย้ายร่วมทีมพลังการ FC ด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลพร้อมเงื่อนไขในการซื้อขาดในอนาคตก่อนหน้านี้พลังการก็สร้างความงานนะฮะโดยการดึงอันดรอสทาวเซนอดีตปีกทีมชาติอังกฤษเข้ามาเสริมทัพเช่นเดียวกับผู้เล่นต่างชาติรายอื่นๆที่ทยอยย้ายมาสู่ทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ การค้นตัวเกิดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลสำคัญโดยเจ้าตัวจะสามารถลงเล่นให้กับทีมได้ในเลกที่ 2 ของศึกไทยลีก 2025-2026 หลังการลงทะเบียนเลกแรกนั้นปิดไปแล้วสำหรับแอรอนเกิดปัจจุบันอายุ 23 ปีนะสูง 188 เซนติเมตรเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของซิดนีย์ FC โดยตรงและก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2022 ลงสนามไปทั้งหมด 28 เกมยิงได้ 1 ลูกถือว่าเป็นกองหลังสายเลือดใหม่ที่ถูกจับตาและพร้อมช่วยพลังการ FC สู้บนเวทีไทยลีกอย่างเต็มตัว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 13 กันยายนนะครับ